ใส่ลึกๆเลยค่ะไม่ต้องเกรงใจ ใส่เยอะๆเลยค่ะ
ไอ้โกล้วงไม่ต้องเอาออกมานะใส่ลงไปนะ
ใส่ลงไป
พี่มาผมถือยามได้
เด่นๆหน่อยเด่นๆหน่อย ไม่ต้องเขินนะไม่ต้องเขินได้กันทุกคน <laughs> มองกล้องนะครับ หนึ่งสอง
เต็มถุงไหมน่ะ ยัดลงไหม ยัดลงเต็มถุงไหม
ลึกเลยค่ะเดี๋ยวตก ใส่ลึกๆเลยค่ะไม่ต้องเกรงใจ ใส่เยอะๆเลยค่ะ
ไอ้โกล้วงไม่ต้องเอาออกมานะใส่ลงไปนะ
ใส่ลงไป
พี่มาผมถือยามได้ ไอ้โกล้วงดูด้วย
ใส่แบงค์เขียวหยิบหยิบแบงค์เทา
แบงค์ห้าร้อยสิบ
ใส่เสร็จแล้ว
เอาโกนึกว่าจะนอน
ด้วยนะคะ
ฮะ
แบมือตัวเองออกด้วย
มาแย่ไปหนึ่งขึ้นมาสอง
นั่นแหละแบมือเลยแสดงความ
แบงค์ห้าร้อยสิบมา
แสดงความบ
ทำไมทุกคนมองหกกันแล้วน่ะ
ตอนสองร้อยที่
สวัสดีครับ
มาเนี่ยขึ้นมามาแล้ว
มามาแล้ว
อันนั้นไปแล้วอันนี้อันนึง
สวัสดีครับ
นู่นมีซองใช่ไหม
เดี๋ยวใส่เผาเลยยาว
ที่อยู่แล้ว
เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้ว ยังอีก
เดี๋ยวอาจจะถ้าใครเผื่อใครจะถ่ายรูปก็เดี๋ยวมาถ่ายตรงหน้า
นี่ไงเนี่ย
จะถ่ายรูป
เนี่ยเขาจะถ่ายรูปรวมเนี่ย
จัดหนักจัดเต็มเลยไม่ยอมบอกอ่ะ
เดี๋ยวพี่พูดมาเลยเลขสามตัว
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
เรียบร้อย ปิ่นกระดาน
ครับโดนถ่ายก็เอา
ฮะ
ถ่ายเอา
ถ่ายอะไรอ่ะ ถ่ายรูปเหรอ
เออมันเรียกคุณยังนะ
ครับ ถ่ายแล้วถือไม่ได้ มันถือไม่ได้ไม่ต้องอันนี้หรอกจับนี่แหละ เออ ถือเดินได้
อ๋อ ใช่ ไม่ขึ้นไปถ่ายกับกู
ข้างหน้า ไม่จะย้ายไม่สั่นถือให้ไม่สั่น
เอาวางข้างๆได้ไหม มันรู้มันเก็บหมดหรือเปล่า เก็บหมดไหม
หมดครับ
อันเนี้ยข้างหน้าอาจจะยังไม่ได้อาจจะต้องนั่งฝั่งข้างบนนี้ เข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปลึกๆเข้าไปลึกๆ สักครู่นะครับ ฝั่งนี้หลุดละมองไม่เห็นอ่าขยับเข้ามาใกล้ๆกันนั่งใกล้ๆกันชิดๆกันหน่อย โอเคข้างหลังมองมองมองไม่เห็นนะฮะอาจจะต้องแบบไปอยู่ข้างหน้าไหม เด่นๆหน่อยเด่นๆหน่อย ไม่ต้องเขินนะไม่ต้องเขินได้กันทุกคน <laughs> มองกล้องนะครับ หนึ่งสอง อีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม พนมมือรูปหนึ่งครับ หนึ่งสองสาม เรียบร้อยโอเค
ของพี่เทีย
ลูกคู่ลูกคู่ มีใครขอเลขหรือยังคะเนี่ย
ถ่ายรูปคู่ มือกล่อง
เอ๊ะจ่ายจ่ายพี่เนี่ยมันเนี่ยพี่เชื่อพี่มา
<laughs>
ให้พี่ก็ได้
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวมีพี่เชื่อที่งาน
พิมพ์ในเลขในโทรศัพท์ดีกว่า
ไม่ถ่ายกูว่า
พี่กุ๊ก หนึ่งสอง ดูว่าหนึ่งสองสาม
ตรงไหนพี่ตรงมาแต่ผมมีไม่ได้สามร้อย
บังเลย
เต้ ผมพูดถ่ายรูปอ่ะ โต้ถ่ายรูปโต้
โก้
ถ่ายรูปเลย พี่ขอถ่ายบ้าง พี่ปวดปวดวัน ฮะ สองสอง
แบงค์สอง
แบงค์สองเรือแบงค์สอง ให้ระเบิดสองนิ้วพี่ได้แล้ว สองวัน เอาสึกอย่างนี้เหรอ
หนึ่งสอง ลูกหนึ่งสอง
ก็ โต๊ะจีนไม่มีที่นั่งแล้วไป รีบ
เขาไม่นอนที่บ้านนะรู้หรอครับ
ขายดูนี่เลยอ่ะ
กินข่าวต่อกันเลยครับ
ขายของมา เลขเลขสวยเลยอ่ะ เลขเลขแบงค์เลขแบงค์ไม่ใช่พี่นะ
ก็รองเท้าอยู่นู่น
ผมพี่กุญแจรถอยู่ไหน
มาทุกคน ตัดภาพมาวันนี้ แล้วเมื่อแล้ววันนี้คนแล้วเมื่อแล้ววันนี้ทุกคนเลย งานบวช พระใหม่เนาะงานบวชทุกที่ พระพระพี่เกมเนาะ อยู่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีเนาะทุกคน อยู่วัดโคกท่าเจริญเนาะเรียบร้อยแล้วมีข้าวเผาอันนี้บ่ <laughs> เผาย่ามเผาย่ามเผาย่ามให้เพื่อนเนาะ แล้วก็เผาบาตร มีบาตรแต่ก็มียามเนาะเผาให้เพื่อน เพื่อนในเผาเป็นองครักษ์ <laughs> ที่มาย้องได้ คอตัวนี้ห่อกับบาทนี่กินแล้วห่อกับบาทน้ำนี่ มีน้ำหวานมีข้าวผัดเนาะ แล้วก็มีอันเป็ดเป็ดอบปักกิ่ง แล้วมี หมูเนาะ ต้มแซ่บหมูเนาะโอ้นี่ทุกคน หวานปากเลยหวานหวานเลยว่ะ คลิปปิดท้ายครับมันจะมาจบคลิปอยู่นี้เนาะปิดท้ายเนาะทุกคนเนาะ มันเก็บโต๊ะดังนะ เก็บโต๊ะเก็บตังค์เนาะเก็บ นี่แหละท้ายทุกคนก็มากแล้วนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เชื่อไว้ประมาณนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวหยองนาห้วยไร่เด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้บ่าวหยองสิได้กล่าวคำว่า สบายดีสบายดีสวัสดีครับผมบ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า